โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเฮียโชคเช่นเคยนะครับ ในช่วงรีวิวเว็บหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีการสมัครสมาชิก ซื้อหวยออนไลน์ผ่านทางเว็บ Lottovip ผ่านมือถือกันนะครับผม ทำไมต้องเป็นเว็บ Lottovip ล่ะ หลายคนคงจะสงสัยกัน ที่ผมอยากจะแนะนำเว็บนี้เนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นเว็บที่คืนกำไรให้กับลูกค้ามากที่สุด เพราะว่าการฝากถอนขั้นต่ำของเว็บนี้เนี่ยฮะน้อยกว่าเว็บหวยทั่วไปถึง ห้า เท่า อย่างเช่นเว็บหวยเว็บหวยทั่วไปให้ฝากขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท Lottovip ฝากขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท ก็สามารถฝากเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ แถมไม่มีการอั้นเลขด้วย แล้วก็ซื้อหวยได้สูงสุดเนี่ย แปดพัน บาทต่อเลขเลยนะครับ อันนี้คือหวยในกรณีหวยยี่กีนะครับ นั่นคือท่านสามารถลุ้นรางวัลใหญ่ได้แน่นอน ถ้าเกิดซื้อหวยผ่านเว็บ Lottovip แล้วก็ที่พิเศษเนี่ยที่ผมมาแนะนำท่านให้สมัครผ่าน Lottovip dot link เนี่ยครับผม เพราะว่าท่านจะได้สิทธิ์ลุ้นรับเงินคืนทุกวันทันทีนะครับ วันละ ห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีรางวัลลุ้นเงินคืนรายสัปดาห์ลุ้นเงินคืนรายเดือนด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือความพิเศษของเว็บหวย Lottovip dot link ซึ่งมันยังไม่หมดนะครับ ท่านจะพบสิทธิพิเศษอีกมากมาย ถ้าเกิดท่านสมัครไป ซึ่งผมรับรองได้เลยว่าไม่มีเว็บไหนกล้าให้เท่านี้แน่นอนนะฮะ แจกเงินฟรีๆวันละ ห้าร้อย เนี่ย ไม่มีแน่นอน โอเค ว่าแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการสมัครนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มพร้อมกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ขอแค่ให้ท่านใช้มือถือแบบไหนก็ได้นะครับ ผมขอให้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ เข้าเว็บไซต์ได้เท่านั้นพอ เข้าที่แอปเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าอ่ะ เข้ามาก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดการจริงๆผมจะแนะนำให้โหลดแอป แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันที่คนทำเองเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวผมจะให้โหลดแอปหลักผ่านทางหน้าเว็บดีกว่านะครับผม โอเค พิมพ์ lottovip dot link ครับ ในเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็กด enter ไปเลย ปึ๊บ พอเข้ามานะครับ จะเจอหน้าสีแดง แดงแดงดำดำปึ๊บ แล้วก็จะมีแบนเนอร์โผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ให้ปิดไปก่อนนะครับ อันนี้คือที่ผมบอกไปว่าโปรโมชั่นเนี่ยฮะ รับสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลคืนทุกวัน โอเค ปิดไปก่อน การสมัครสมาชิกเว็บ lottovip dot link เนี่ย ท่านสามารถสมัครได้สองทางนะครับ นั่นก็คือทางที่หนึ่ง คลิก add ไลน์ให้ <coughs> ให้แอดมินสมัครสมาชิกให้นะครับผม ก็จะง่ายๆเลยนะครับ ไม่ เราไม่ต้องทำอะไร หรือว่าถ้าเกิดท่านอยากสมัครสมาชิกเองก็ คลิกสมัครสมาชิกนะครับ ตรงนี้อ่ะคลิกไป เสร็จ แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมเป็นหน้าที่ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อันนี้เดี๋ยวยังไงขอให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันในแอปพลิเคชันดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเกิดเวลาเราจะซื้อหวยครั้งหน้าเนี่ย ซื้อผ่านแอปพลิเคชันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์นู่นเข้านี่นะครับผมซื้อผ่านได้เลย โอเค ก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้กดที่รูปนี้ได้เลยนะครับหนึ่งที ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นหน้าให้เราดาวน์โหลดนะครับผม ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS iPhone หรือว่า Android ทั่วไปนะครับ ทั้ง Google Play ทั้ง App Store เลย สักครู่หนึ่งนะ ก็จะมีหน้าให้ดาวน์โหลดนะครับผมขึ้นมาสมมุติว่าอ่ะท่านดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วละกัน ปึ๊บ เราเข้ามาในแอป Lotto วี ไอ พี จะกลายเป็นหน้านี้นะครับผม จะเป็นหน้าแบบนี้ ให้ท่านกดตรงปุ่มสมัครสมาชิกครับผม ด้านล่างปุ่มดาวน์โหลดแอปสีเขียวตรงนี้เลย คลิกสมัครหนึ่งที่ อ่า step ที่หนึ่งนะครับผม ก็ให้ใส่เบอร์มือถือของท่านนะครับ แล้วก็กรอกตัวเลขที่ท่านเห็นสี่หลักตามภาพนะครับผมกรอกไป อ่ะ ใส่เบอร์มือถือของเรา ครับ แล้วก็ตัวเลขสี่หลักนะครับ ที่เราเห็นตามภาพ อ่ะ กรอกไปตามภาพเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ถ้าเกิดใส่ถูกต้องครบถ้วนแล้วให้กดถัดไปปุ่มถัดไปด้านล่างครับ กดหนึ่งที่ ปึ๊บ อ่า อันนี้นะครับ เมื่อ เมื่อ เมื่อตะกี้นี้ท่านจะเห็นภาพแวบๆขึ้นมา อันนี้ในกรณีที่ผมสมัคร สมัคร เคยสมัครสมาชิกไปแล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ย ท่านอาจจะไปโผล่หน้า step ที่สอง เป็นหน้าแวบๆตะกี้ก่อน ก็คือให้ท่านเอาเลขจาก เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งไปในเบอร์มือถือที่ท่านกรอกเมื่อกี้ครับ กรอกไปในช่อง step ที่สอง แล้วก็กดถัดไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาในหน้า step ที่สาม หน้าสร้างบัญชี หน้านี้ก็คือหน้าให้เราสร้าง username กับ password ในการใช้เข้าเล่นนะครับ ในการล็อกอินเข้าเล่นทุกครั้งนะครับผม แล้วก็ชื่อ username เนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ ห้ามใช้ภาษาไทย ห้ามใช้พวกจุดพวกอะไรอย่างนี้นะครับผมเขาจะไม่ใช้ โอเค อ่ะ อันนี้ผมลืมเปลี่ยนภาษา ภาษาไทยไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้เฮีย เฮียโชค แปดแปดแปด แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ password ใส่ password ให้เหมือนกันสองช่องนะครับ โอเค อันนี้นะครับขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเนี่ยขอให้ท่านจดไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าลืมแล้วเนี่ยมันจะยุ่งยากในการไปตามขอรหัสผ่านคืน หรือว่าไม่แน่อาจจะต้องสมัครใหม่เลยนะฮะ โอเค เมื่อใส่ครบทุกอย่างแล้วให้กดถัดไปครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผม เพียงแค่สามขั้นตอนเท่านั้น ถ้าเกิดชื่อผู้ใช้งานไม่มีใครใช้ก่อนหน้านี้นะครับ ท่านก็สามารถใช้ชื่อนี้ได้เลย รหัสผ่านปุ๊บนี่นะครับ ท่านก็สามารถแคปหน้าจอตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจดชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านไว้กันลืมนะครับผม โอเค นี่แหละครับ วิธีการสมัครสมาชิกเพื่อจะซื้อหวยออนไลน์ผ่านทางเว็บ lotto vip dot link นะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มบัญชี เพื่อที่จะฝากเงินนะครับ ฝากเงินเข้าเล่นกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ